ยายมาไฮ่บักม่วงอีกเด้อมื้อนี้ มาเบิ่งอีกก่อน บ่เคยเห็น บ่มีหน่วยพี่น้องเอ๋ย มีแต่บางต้น บางต้นก็บ่มี จังซี่บ่มีเลยนี่ เห็นบ่นี่ ตั้งห่างติ่งหิ่งอยู่ มีต้นดอกบานถิ่มเบิด นี่ มีออดปอดแอดแปดน้อยๆ แน่ๆ มันสิได้กินบ่ บักม่วงปีนี้ เออ คือเป็นจังซี่ เว้าเรื่องดอกนี่ดกคักดกแน่
นั่นบ่มีหน่วยซ้ำ
เว้าเรื่องหน่วยนี่บ่ค่อยเห็น
บ่ติด บ่ติด
พอได้กินอยู่ละ
เออ เริ่มมีใบมันหวานเนาะ นี่ นี่
เออ มีใบผึ้งลงตัวนี้ อีหยังลงก็เขาเอิ้น เป็นอันนี้ก็บ่ติดคือกันเด้ ม่วง
บ่
บ่ใช่ว่าของดีเด้ นี่เห็นบ่นี่ บ่มีหน่วยจักหน่วยเด้นี่ เฮ้ย มันสิได้กินบ่ล่ะตา บักม่วงปีนี้ นี่ เออ จังซี่สิได้กินอยู่ คันมันติดเนาะ ออดปอดแอดแปดนี่
คนนี้แล้วก็มี
เอ้ย บักม่วงเป็นหยังเขาเป็นจังซี่ บ่คือปีแล้วเลย ปีแล้วติดดีคัก ยาบ่ได้ฉีดก็ยังติด นี่ จังซี่สิติดให้บ่นี่ มีอยู่ของบ่หลายนี่ นี่ ออดปอดแอดแปดนี่ เออ ก็เป็นน้ำผึ้งว่ามาบัดนี้
เนาะ น้ำผึ้ง แต่ผึ้งบ่มี เราเป็นน้ำผึ้ง
มันเป็นน้ำผึ้งใบบักม่วงนี่หยัง แหม เบิ่ง อันนี้สุดยอด <laughs> เจ้า บักม่วงนี่สุดยอดเลย บักม่วงหยังก็พ่อใหญ่เฒ่าว่า
ปลาเด้อ ปลาหล่อนปลา
แต่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ม่วงป่าตัวนี้ แม่นบ่ เออ ม่วงป่าสุดยอดเลย ยายสิฆ่าด้วงเด้อบัดนี้เด้อ
นั่นล่ะ ฟันงา ฟันนั่น โอ้ย
อิหยัง
ฟันเอาแต่งานั่นก็ได้เด้อล่ะ โอ้ย
เอ้ย ด้วงอยู่ไหนเขาลง บักม่วง
ฟันก็ฟันบ่เป็น
มีตัวบักใหญ่เลย เห็นบ่นั่น เห็นด้วงบ่นั่น ด้วงกินบักม่วง เห็นบ่
ด้วง
เอ้ย <laughs> ได้หนึ่งตัว ด้วงกินบักม่วง มาพี่อีก แต่ว่าม่วงอุ้มนกนี่คือสุดยอด แต่ม่วงอุ้มนก เขาเอิ้นม่วงอิหยังก่อ นี่แหม เขาเอิ้นพันธุ์อิหยัง นี่แหม
โอ้ย มันมุน
เลยดกได้นี่ แล้วแต่มันสีเป็นขาว มันมันก็กินเบียง ออดปอดแอดแปดอยู่หน่วยมัน <laughs> แต่อยากหัวหน่วยม่วงแท้วะ เฮ้ย